สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่อธิบายเกี่ยวกับ ChatGPT กับการใช้งานที่ OpenAI Platform นะคะ ในหน้าจอที่แสดงนี้ก็คือการเข้าใช้งานที่ chatgpt.com ค่ะ ซึ่งผู้ใช้งานปกติทั่วไปที่ไม่ได้สมัครสมาชิกก็สามารถที่จะใช้งานตรงนั้นร่วมกันได้นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราทำการล็อกอินนะเข้าไปในระบบนะคะ ถ้าหากว่าเราสมัครเป็น plus นะคะเราก็สามารถที่จะใช้ GPT Plus ได้ ทีนี้นะคะอยากแนะนำการใช้งานนะที่ openai.com นะคะ ในการใช้งาน ChatGPT ที่ openai.com เนี่ยก็จะเป็นการใช้งานสำหรับ developer จะเป็นส่วนใหญ่นะหรือ คนที่ชอบพัฒนาโปรแกรมนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือให้เราได้ใช้กันนะเราสามารถที่จะใช้แชทบอท GPT ได้นะคะเหมือนกับผู้ใช้งานที่ chatgpt.com แต่เราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนการ setting ค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะที่ทำงานกับ LLM ได้นะคะ ในที่นี้ก็จะยกตัวอย่างการล็อกอินเข้าใช้งาน ที่ API Platform นะคะหรือว่า Open AI API Platform นั่นเองนะคะ เราคลิกไปที่ API Platform นะคะซึ่งเขาก็จะพาไปที่ แพลตฟอร์ม OpenAI นะที่ ผู้สมัครนี่ก็ต้องเลือกสมัครบริการนะคะ ซึ่งแตกต่างออกไปนะคะซึ่งเขาจะคิดการใช้งานนะตามโทเค็นนะคะ ในการใช้งาน ChatGPT เนี่ยนะคำว่าโทเค็นเนี่ยก็คือ คำนะซึ่งตัวโปรแกรมของ LLM หรือว่าของ ChatGPT เนี่ยทำการตัดคำออกมา อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะ จะเข้าใช้บริการที่ OpenAI API Platform ได้เนี่ยก็ต้องมี Account นะที่ต้องทำการเสียสตางค์ นะแต่อย่างที่บอกนะคะว่าการเสียตังค์คิดตามการใช้งาน ถ้าใช้โทเค็นเยอะก็จ่ายเพิ่มเยอะนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าตานะของ ตัวการใช้งานนะที่ openai.com นะคะ หน้าแรกก็จะเห็นเลยว่าเขาก็แสดง รายละเอียดนะคะว่าส่วนนี้ก็คือ OpenAI Developer Platform ถามว่านะสมาชิกทั่วๆไปที่อาจจะแบบเขียนโปรแกรมไม่เป็นเนี่ยนะคะสามารถที่จะใช้งานแพลตฟอร์มนี้ได้ไหม ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะเพียงแค่ว่าแตกต่างกันตรงที่เวลาที่เราแชทกับตัว GPT เนี่ย เราจะถูกชาร์จค่าบริการโดยหักตามจำนวนโทเค็นแค่นั้นเองนะคะแต่ถ้าเราอยากที่จะฝึกฝนการเขียนโปรแกรมนะคะกับตัว LLM เนี่ยเราก็สามารถทำได้นะคะ ในหน้าต่างการแสดงผลนี้นะคะก็แสดง Playground นะคะ Playground นี่ก็คือส่วนที่เราจะสามารถที่จะแชทกับ GPT ได้นั่นเองนะคะก็จะเห็นว่านะคะก็จะมีกล่องให้ป้อน prompt นะคะที่ปรากฏนะคะซึ่งจะเห็นว่านะคะจะมีส่วนของการกำหนด prompt นะที่ด้านข้างนะคะนี่ก็คือคุณลักษณะเด่นนะในการใช้งานบน OpenAI Platform ก็คือเราสามารถปรับแต่ง prompt ของเราได้นะคะซึ่งอาจจะเลือกโมเดลนะที่เราสนใจทำงานด้วยนะคะก็มีหลายโมเดลนะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเสียสตางค์ให้กับ OpenAI Platform เนี่ยเราจะเลือกใช้อะไรได้บ้างนะคะแต่ถ้าเป็นการใช้งานของ GPT ที่ไม่ได้เสียเงินหรือ GPT Plus จะไม่สามารถปรับแต่ง prompt ได้นะในลักษณะนี้ การปรับแต่งนะคะมันก็มีพารามิเตอร์ต่างๆที่เขาให้เซตนะคะอันนี้ก็คือพารามิเตอร์ส่วนหนึ่งนะคะ OpenAI Platform ก็กำลังพัฒนานะคะเพราะฉะนั้นในบางช่วงเวลาก็อาจจะเห็นจำนวนพารามิเตอร์น้อยกว่านี้นะบางช่วงเวลาก็จะเห็นพารามิเตอร์โผล่ขึ้นมานะอันนี้ก็เป็นเรื่องของธรรมดาในการพัฒนาซอฟต์แวร์นะที่มีการปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะซึ่งก็อาจจะสร้างความยุ่งยากนิดนึงนะที่เราจะต้องติดตามนะว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะคะค่าต่างๆที่เซตนะก็จะเป็นพวก temperature max token นะ stop sequence อันนี้เป็น parameter ใหม่ top p frequency penalty present penalty stall log อะไรต่างๆนะคะรายละเอียดของการปรับแต่งค่าพารามิเตอร์นะคะขอโฆษณานิดนึงนะคะก็ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูหนังสือ Generative AI นะของ nextcodecamp ได้นะเราก็อธิบายนะการปรับแต่งเหล่านั้นนะให้ท่านได้ทราบนะคะซึ่งในหนังสือนะคะที่แนะนำนะจะมีรายละเอียดที่ค่อนข้างครบถ้วนนะคะแล้วก็ทำให้เห็น overview ของการใช้งานนะคะกับตัว OpenAI Platform ได้นะคะเพราะฉะนั้นการเขียน prompt นะคะถ้าเราปรับแต่ง prompt เราก็สามารถที่จะกำหนดบุคลิกภาพหรือว่ารูปแบบสไตล์ของการตอบกลับนะคะของตัว ChatGPT ได้นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะตัว OpenAI Platform เนี่ยก็อำนวยความสะดวกให้เราสร้าง prompt ได้หลายรูปแบบนะประมาณว่าเราสร้างเก็บไว้ เมนูที่เห็นนะตรงนี้นะคะจะมี prompt image real time assistant เข้ามาดูทีละเมนูนะคะในส่วนของ image เนี่ยจะเป็นส่วนของการ generate ภาพนะคะซึ่งในเมื่อเราเสียเงินกับ OpenAI Platform แล้วเนี่ยนะคะเราจะสามารถทำงานกับการสร้างภาพได้หลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งการใช้งานที่ GPT ธรรมดานะเวอร์ชันที่ไม่ได้เสียสตางค์หรือว่า เวอร์ชัน GPT Plus อาจจะ รองรับน้อยกว่านะคะ ในเมนูของ Real Time นะเมนูนี้รู้สึกว่าเป็นเมนูที่เริ่มพัฒนาขึ้นมานะคะเป็นการ สร้าง บทสนทนานะโดยที่ ตัว OpenAI นะสามารถ ทำการสร้างระบบให้เราสามารถคุยกับ GPT ได้ นะแล้วก็มีการโต้ตอบเหมือนการพูดคุย ระหว่างคนนะคะพูดง่ายๆคือเราไม่ต้องคีย์เราไม่ต้องป้อนนะ prompt นะแต่เราใช้วิธีการพูดเอา อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะทดลองทำให้ดูนะคะ แต่นี่การสั่งการการพูดคุยด้วยเสียงเนี่ยนะมันก็ เห็นไหมคะก็จะมี assistant ก็คือระบบของเขาเนี่ยบอกว่าอยากถามเรื่องอะไรเกี่ยวกับเวียดนามเหรอคะจริงๆแล้วอะนะคะ เป็นการ ที่ GPT อาจจะ ทำงานไม่ถูกนะคะก็คือแปลงเสียงไปเป็นคำ นะคะ พูดง่ายๆคือมันยังไม่ค่อยจะที่จะแม่นยำเท่าไหร่จริงๆไม่ได้ถามเรื่องเวียดนามเลยนะคะจริงๆก็คุยธรรมดานะคะ แต่พอพูดเร็วๆนะคะระบบมันก็ไปเอาคำอะไร นะคะ ที่ไม่เกี่ยวข้องมานะคะ เขาก็เถียงกลับมาการทำงานของ AI ถ้าสมมติอาจต้องใช้เวลาในการพัฒนาและปรับปรุงค่ะความแม่นยำในการตรวจจับและโต้ตอบแบบเรียลไทม์อาจต้องปรับปรุงเรื่อยๆก็แน่นอนค่ะเพราะว่าฟังก์ชันนี้มันก็ค่อนข้างยากในการทำงาน นะการที่จะเอาข้อมูลเสียง ส่งไปนะ ตัวระบบก็ต้องมีความสามารถที่จะรู้ว่าจบหรือยังอะไรเงี้ยนะคะ ระบบก็จะต้องมีการตอบโต้กลับมานะคะ อันนี้ก็คุยกันสักระยะหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วมาดูนะฟังก์ชันถัดไปก็คือ assistant นะหรือเราชอบเรียกกันว่าผู้ช่วยอัจฉริยะ คำว่าผู้ช่วยอัจฉริยะนะก็อาจจะเป็นคำที่ใช้ในการเรียก GPT นะที่เราทำการพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ช่วยทำงานบางสิ่งบางอย่างโดยเฉพาะ นะการสร้างผู้ช่วยอัจฉริยะนะก็ทำได้โดยการกำหนด prompt นะเพื่อที่จะระบุ ความสามารถของการตอบคำถามนะคะ อย่างเช่น prompt ซ่อมรถยนต์นะเราก็อาจจะบอกว่าGPT เนี่ยคุณจะต้องทำหน้าที่เป็นช่างที่มีความชำนาญในการซ่อมอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นไอตัว ระบบLLM มันก็จะวิ่งไปเอาข้อมูลนะที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมรถยนต์นั่นเอง ฟังก์ชันสุดท้ายนะคะใน OpenAI Platform นะก็คือ TTS หรือว่า Text to Speech นั่นเองนะคะ Text to Speech ก็คือผู้ใช้งานสามารถที่จะป้อนข้อความนะแล้วก็ตัว ระบบนะคะจะทำการ generate เสียงให้นะซึ่งก็สามารถที่จะเลือกประเภทของไฟล์เสียงได้นะอย่างเช่นในตัวอย่างนี้ก็จะเป็น WAV นะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเลือก format อื่นๆก็ได้นะ เช่น MP3 MP4 นะคะ อันนี้ก็ทดลองป้อนนะใส่ข้อความ text นะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์เข้าไปนะคะ ฉันดีใจพรุ่งนี้จะ ได้หยุด งานนะคะ เสร็จแล้วนะ GPT เขาก็จะOpenAI เขาก็จะ generate ข้อความเสียงขึ้นมา ทั้งหมดนี้นะก็เป็นตัวอย่างนะของฟังก์ชันการทำงานกับ OpenAI Platform นะที่ support การทำงานกับ ChatGPT ในด้านต่างๆนะคะหวังว่าคลิปนี้นะทุกท่านก็คงพอที่จะมองเห็นการใช้งานระบบนะคะ ของ AI นะของบริษัท OpenAI ได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็สามารถที่จะเลือกใช้บริการได้นะตามวัตถุประสงค์ของการใช้งานของตนเอง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ